นะครับถือว่าเดือดร้อนเพราะว่าเผชิญกับอุณหภูมิสูงที่สุดมานานกว่าสัปดาห์แล้ว กระตุ้นให้รัฐบาลนั้นต้องมีการออกมาเรียกร้องให้ประชาชนนั้นลดการใช้ไฟฟ้าให้มากที่สุดนะครับ พร้อมกับขอให้ใช้เครื่องปรับอากาศเพื่อความปลอดภัย โดยเมื่อวานนี้นะครับทางภูมิภาครอบกรุงโตเกียว อุณหภูมิปรับสูงเกิน 35 องศาเซลเซียส เป็นวันที่ 7 ติดต่อกันนะครับ ส่งผลทำให้อากาศในช่วงสุดสัปดาห์นี้ร้อนระอุ อย่างไรก็ตามพบนะครับว่าอุณหภูมิเริ่มเย็นลงเล็กน้อย และมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีฝนตกลงมานะครับ จากพายุโซนร้อนที่พัดเข้าญี่ปุ่นในสัปดาห์หน้า ซึ่งอาจจะเป็นการผ่อนคลายความร้อนได้ในวันจันทร์นี้ ขณะเดียวกันทางการญี่ปุ่นยังไม่ได้ออกมาเตือนถึงความเป็นไปได้ที่จะขาดแคลนไฟฟ้า แม้ว่าการจัดหาพลังงานนั้น จะยังคงตึงตัวและราคาสูง ซึ่งเพิ่มกระแสเรียกร้องภายในรัฐบาลให้รื้อฟื้นการใช้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์มากขึ้น หลังจากปิดการใช้งานมาตั้งแต่เกิดภัยพิบัติที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะยกกลับไปนะครับในเดือนมีนาคมปี 2011 ที่เมืองอิเซซากิอุณหภูมินั้นนะครับปรากฏว่าทะลุ 40.3 องศาเซลเซียส จนถึงขณะนี้นับว่าสูงที่สุดในญี่ปุ่น และอีกหลายเมืองทางตอนเหนือของกรุงโตเกียว อุณหภูมิอยู่ที่ 40.1 องศาเซลเซียส ส่วนใจกลางกรุงโตเกียวนั้นนะครับอยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส ทางด้านของ